เบอร์เกอร์อาจทำให้อิ่มท้องแต่เบอร์น้องทำให้อิ่มใจ อยากลดสถานะโสดอยากเป็นคนโปรดของใครสักคน วันนี้ผมชานนท์จะมาทำเมนูโปรดถ้าอยากสละโสดต้องลองทำเมนูนี้ รับรองว่าไม่โสดแน่นอนครับ
Work from Home กินหรูอยู่บ้านกะทิ Special by กะทิอัมพวา
สเต๊ะอาหารไทยเลื่องชื่อที่ได้รับอิทธิพลมาจากเกาะชวาในประเทศอินโดนีเซีย ซึ่งเดิมทีสเต๊ะนิยมใช้เนื้อวัวหรือเนื้อแพะหมักด้วยเครื่องเทศแล้วนำไปเสียบไม้ย่าง แต่เมื่อครั้งในสมัยรัตนโกสินทร์ได้มีชาวชวาเข้ามาทำการค้าในดินแดนสยามทำให้สเต๊ะเป็นที่แพร่หลายและปรับเปลี่ยนรสชาติให้เข้ากับคนไทยวันนี้ผมชานนท์จะนำสเต๊ะมาดัดแปลงผสมผสานให้เข้ากับสไตล์อเมริกันกับเมนูเบอร์เกอร์เนื้อซอสสเต๊ะกับผักดองอาจาด ใน Wok From Home กินหรูอยู่บ้าน สำหรับเมนูเบอร์เกอร์เนื้อซอสสเต๊ะกับผักดองอาจาดนะครับผมจะทำด้วยกัน 3 ส่วนหลักๆนั่นก็คือการทำเนื้อเบอร์เกอร์การทำซอสสเต๊ะและทำผักดองน้ำอาจาดครับนอกเหนือจากนี้ผมจะทำ dip จิ้มเฟรนช์ฟรายเพิ่มเติมเข้ามาด้วยครับเราจะเริ่มจากการทำซอสสเต๊ะกันก่อนเลยครับซึ่งสิ่งสำคัญสำหรับการทำซอสสเต๊ะให้มีรสชาติที่ดีนั่นก็คือ อัมพวากะทิคุณภาพเยี่ยม ไม่มีคอเลสเตอรอลไม่มีไขมันทรานขาวข้นหอมมันคล้ายกะทิคั้นสด ขั้นตอนแรกก็คือเคี่ยวกะทิให้งวดก่อนนะครับผม ขั้นตอนนี้นะครับค่อนข้างใช้เวลานิดนึงต้องใจเย็นๆกันนะครับ กะทิเขาหอมดีจริงๆเลยนะฮะ <laughs> อยู่เป็น หลังจากที่กะทิงวดได้ที่แล้วนะครับเราจะมาเติมตัวพริกแกงพะแนงกันครับผมผัดตัวพริกแกงนะครับให้แตกกับตัวน้ำกะทิครับผมบี้ได้เลยนะครับไม่ต้องกลัวน้องกะทิกับน้องพริกแกงจะเจ็บตัวนะครับผมเบาไฟเป็นไฟกลางครับผม โอเคเมื่อส่วนผสมละลายหมดแล้วนะครับเปิดไฟแรงได้แล้วก็เคี่ยวต่อไปนะครับผม เมื่อตัวพริกแกงกับตัวกะทิเริ่มแตกมันแล้วนะครับเราจะมาใส่ตัวน้ำตาลมะพร้าวครับผมผัดตัวพริกแกงไปเรื่อยๆเลยนะครับจนน้ำตาลละลายเข้ากันกับเนื้อกะทิครับผม หลังจากนั้นครับเราจะมาปรุงรสกันด้วยน้ำปลาน้ำมะขามเปียกครับผมคนให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันอีกหนึ่งครั้งครับผัดไปเรื่อยๆจนกะทิแตกมันแล้วก็เราก็จะเติมกะทิอีกหนึ่งส่วนเข้าไปครับผม เปิดไฟแรงนะครับเคี่ยวต่อไปเรื่อยๆเลยจนน้ำซอสของเรานั้นงวดได้ที่ครับผม เจ้มจน หลังจากตัวซอสของเราเริ่มงวดแล้วนะครับเราจะมาเติมตัวถั่วลิสงป่นลงไปด้วยครับผมเคี่ยวไปเรื่อยๆเลยครับจนตัวถั่วเนี่ยมันงวดกับตัวซอสดีครับผม สำหรับผักที่ผมใช้ในตัวเบอร์เกอร์นี้นะครับผมได้ดัดแปลงเอาอาจารย์ของไทยนะครับเข้ามาใช้ด้วยครับเพื่อยังคงเครื่องเคียงของสเต๊ะเอาไว้ครับผมขั้นตอนแรกนะครับเราเทน้ำส้มสายชูลงไปก่อนนะครับเติมน้ำเปล่าเกลือน้ำตาลทรายแดงเปิดไฟกลางครับผมเคี่ยวส่วนผสมทั้งหมดนะครับจนละลายดีครับ เมื่อเราเคี่ยวจนกลิ่นของน้ำส้มสายชูหายไปแล้วนะครับเราจะทิ้งให้เขาเย็นตัวลงแล้วเราก็จะนำไปดองกับตัวแตงกวาญี่ปุ่นแล้วก็หอมแขกนำไปแช่ตู้เย็นนะครับเป็นเวลา1ชั่วโมงครับ เราจะมาทำตัวเบอร์เกอร์กันครับผมใส่เนื้อวัวบดลงไปได้เลยนะครับผงกระเทียมผงหอมแดงพริกไทยดำเกลือนะครับไข่ไก่ลงไปและสุดท้ายครับพระเอกที่จะช่วยให้เนื้อของเราฉ่ำนุ่มนะครับนั่นก็คือกะทิอัมพวาครับผมหลังจากนั้นนะครับใช้มือของเรานะครับนวดส่วนผสมให้เข้ากันดีครับผม เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วเดี๋ยวเราจะมาปั้นเป็นก้อนเบอร์เกอร์กันครับผม โอเคประมาณนี้ครับผมเราจะใช้นิ้วโป้งของเราครับกดตัวเบอร์เกอร์นะครับให้เป็นรูตรงกลางครับ เมื่อเราได้ตัวเบอร์เกอร์ไส้อ้วนๆแบบนี้นะครับเราจะไป grill กันต่อครับขั้นตอนแรกครับเราจะใส่ตัวน้ำมันมะกอกลงไปเล็กน้อยนะครับรอให้น้ำมันของเราร้อนจัดนะครับเราก็จะใส่ตัวเนื้อเบอร์เกอร์ของเราลงไปเลยครับผมเราจะเอาด้านที่เรากดนะครับลงก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับกลับด้านไส้เบอร์เกอร์ครับผม เมื่อสีทั้งสองด้านของเบอร์เกอร์เราเสมอกันแล้วนะครับเราจะตักตัวเนื้อเบอร์เกอร์อันนี้ขึ้นมาได้เลยก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัวเนื้อเบอร์เกอร์ครับ เมื่อเรามีตัวเบอร์เกอร์เป็นตัวชูโรงแล้วนะครับก็ต้องมีของทานเล่นแบบเฟรนช์ฟรายนะครับจิ้มกับ dip ซอสอร่อยๆผมให้ชื่อมันว่าซอสโคโค่ชีสกระเทียมครับเดี๋ยวเราจะเปิดไฟเบาไว้เลยนะครับ เราจะใส่ตัวครีมชีสลงไปละลายก่อนครับเมื่อครีมชีสละลายดีแล้วนะครับเราจะใส่ตัวกระเทียมสับเชดดาร์ชีสปรุงรสด้วยเกลือเล็กน้อยนะครับคนเขาให้เข้ากันอีกหนึ่งครั้งครับเมื่อชีสของเราละลายแล้วนะครับเราจะใส่กะทิอัมพวาลงไปครับ คนให้ละลายเข้ากันอีกหนึ่งทีครับ เพียงเท่านี้นะครับเราก็จะได้ dip โคโค่ชีสกระเทียมเอาไว้ทานคู่กับเฟรนช์ฟรายแล้วครับผม ตอนนี้องค์ประกอบของเบอร์เกอร์ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมจะมาจัดเสิร์ฟเป็น double เบอร์เกอร์กันครับผม เราราดซอสสเต๊ะลงไปใส่ตัวผักดองอาจาดที่เราดองไว้กันครับผมแล้วเราก็จะ on top นะครับด้วยตัวหอมเจียวครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับเมนูเบอร์เกอร์เนื้อซอสสเต๊ะกับผักดองอาจาดครับ Double เบอร์เกอร์ที่อัดแน่นไปด้วยเนื้อสับหมักด้วยกะทิและเครื่องเทศก่อนนำไปย่าง จนเนื้อฉ่ำนุ่มถูกทาด้วยซอสสเต๊ะแบบไทยๆ รสชาติเข้มข้นที่มีส่วนผสมของอัมพวากะทิแท้ 100% ตัวจริงเรื่องกะทิคุณภาพ โปะทับด้วยชีส ผักสลัด และผักดองอาจาดเสิร์ฟพร้อมกับเฟรนช์ฟรายและซอสโคโค่ชีสกระเทียม เป็นการผสมผสานระหว่างอาหารสไตล์อเมริกันและเอเชีย เมื่อได้ลองแล้วจะโดนใจ เมนูสร้างสรรค์ดีๆ แบบนี้นะครับ ลองไปทำตามที่บ้านกันได้นะครับ ใน Wok From Home กินหรูอยู่บ้าน
Haley Konya, H group.